มีเงินล้านแล้วเอาไปทำอะไรดี มันขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยต้องการเอาเงินไปทำอะไร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากซื้ออะไรสักอย่างมูลค่า สามล้านบาท เป็นบ้านหลังหนึ่งก็แล้วกันนะคะ แสดงว่าตอนนี้เงินของเราอ่ะยังไม่พอที่จะซื้อ เราก็มีหน้าที่ทำให้เงินอ่ะงอกเงยขึ้น ไม่ว่าจะไปทำธุรกิจหรือว่านำไปลงทุน ถ้าเรานำไปลงทุนในที่ที่มีผลตอบแทนเฉลี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จะใช้เวลา เก้า ปีค่ะ แล้วเงินจะกลายเป็น สองล้านบาท ถ้าต้องการย่นเวลาให้เร็วกว่านั้น ก็ไปวางไว้ในที่ที่มีผลตอบแทนเฉลี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็จะใช้เวลาแค่ สามจุดหก ปีเท่านั้น แต่ทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรหาความรู้ในสิ่งที่ตัวเองกำลังลงทุนอยู่ และทุกๆการเรียนรู้ต้องอาศัยเวลา จะดีกว่ามากๆ ถ้าในระหว่างที่คุณกำลังเรียนรู้อยู่นั้น วางเงินไว้ที่ไหนสักแห่ง แล้วก็ได้ผลตอบแทนที่งอกเงยขึ้นมา สำหรับคนที่มีเงินล้าน และไม่ชอบความเสี่ยง ติดตาม อี พี หน้าได้เลยค่ะ